สวัสดีค่ะพี่ซัน
สวัสดีครับ
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ซันอาลีหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือซันชิโร่ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะ
ครับ
เอ่อพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ของพี่ซันที่ เอ่อได้แบบ โควิดแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลถึง ยี่สิบ วันนะคะเพิร์ทก็อยากให้
ครับ
พี่ซันช่วยแชร์ประสบการณ์เพื่อที่จะเอามาเป็นแบบความรู้ให้กับ เอ่อคนข้างนอกบ้าง
ครับได้เลยครับ คือจริงๆแล้ว ด้วยความที่เรา พยายาม save ตัวเองมาตลอดแต่ด้วยความ save ตัวเองเราก็ยังมีการตกบ้างนั่นก็คือเราไปไว้ใจคนที่คิดว่าเขาน่าจะไม่เป็นอะไรแต่จริงๆแล้วเขามีเชื้อติดออกมา
อืม
แล้วมาแพร่ให้เราซึ่งเขาก็ไม่ตั้งใจนะครับเราก็ติดพอเรารับรู้ว่าโอเคน้องเขามีผลประกาศออกมาเมื่อวันที่เก้าเราเริ่มกักตัวเมื่อวันที่สามแล้วก็ผลประกาศตัววันที่เก้าน้องเป็นเราก็รู้สึกว่าเราต้องไปตรวจและอาการเราก็เริ่มแย่มีไข้มีเจ็บคอเราก็ไปตรวจตัดสินใจไปตรวจวันที่สิบเอ็ด อ่าวันที่สิบครับตรวจวันที่สิบ ผลออกวันที่สิบสองหมอโทรมาบอกว่าคุณติดโควิดนะอ่ะ
อืม
ด้วยความที่ตอนนั้นไม่มีโรงพยาบาลไม่มีอะไรเลยเราก็รู้สึกเราต้องเอาตัวรอดเราก็เลยขับรถไปแอดมิดเองเลย ไปหาหมอไปแบบบอกว่าผมไม่ไหวผมจะตายแล้วอะไรเงี้ยก็ลุยเองเลยก็พยายามทำให้ทุกอย่างแล้วก็
อืม <laughs>
save ตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ไม่ให้ไม่เจอคนอื่นเลยกักตัวเองแยกตัวเองตลอดครับ
อืมแล้วจากที่แบบว่าเห็นว่าแบบมีเอ่อโควิดรอบสามเนี่ยค่ะมีคนในวงการแล้วก็แบบเหมือนแบบคนทั่วไปที่เรารู้จักอะไรเงี้ยก็แบบติดกันเยอะมากพี่ซันเคยมีความคิดไหมคะว่าแบบว่า วันหนึ่งมันจะถึงตาเราที่ติด
คือไม่คิดเลยคือคือคนรอบตัว เราก็เยอะแล้วก็คนที่โอกาสคนที่โอกาสเสี่ยงมากกว่าเราก็มีเยอะแต่หนึ่งเลยคือมันเป็นจังหวะสองก็คือดวงสามร่างกายเราแข็งแรงพอหรือเปล่า นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราก็ไม่รู้ตัวเองมาเหมือนกันรุ่นน้องที่เป็นพาหะมาติดเราเขาอาการไม่ออกไม่ลงปอดไม่มีเชื้อลงปอดไม่มีอาการใดๆเลยมีแค่เจ็บคอแต่สำหรับของพี่กลับหนักกว่าของคนอื่นคือมีไข้ไข้ขึ้นสูงเจ็บคอบ้างท้องเสียคืออาการทุกอย่างเข้ามาหาเราหมดเลยแล้วแย่ที่สุดก็คือสภาวะที่มีปอดอักเสบครับ
อืม อืมเราอาการปอด
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวที่สุด
อาการปอดอักเสบคือมันมันหนักมากไหมคะ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้แต่เราไข้เราไม่ลดเราก็เลยบอกว่าหมอช่วยตรวจให้หน่อยเรื่องปอดอะไรเงี้ยพอตรวจปั๊บหมอก็บอกว่าโอเคคุณปอดอักเสบนะ
อืม อืม
ก็เลยตอนแรกย้ายย้ายจาก hospitel ตอนแรกอยู่ hospitel ก็เลยย้ายมาเป็นที่โรงพยาบาล พอเข้ามาโรงพยาบาลพอเอ็กซเรย์ปั๊บปอดอักเสบหมอก็เริ่มให้จ่ายยาตัวต้าน
อืม
ทำให้ปอดเราดีขึ้น แล้วก็มีการหายใจการออกกำลังกายค่อยๆหายใจควบคู่กันไปแล้วก็หมอให้ยาสเตียรอยด์ที่ทำให้เรามีไข้ลดลง ออกมาเรื่อยๆแล้วก็เราก็ใช้ใจสู้ครับใจสู้แล้วก็ดูวิธีคนอื่นเขาทำยังไงแล้วก็เก็บตัวแล้วก็มีวันหนึ่งเราก็คิดว่าเราดีขึ้นแล้วออกซิเจนเรากลับตกลงไปอีก
อืม
เราก็เลยแบบก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้รอดก็สวดมนต์ทำทุกอย่าง แล้วก็ ภาวนาอย่างเดียวครับแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง
อืม
คุณหมอเก่งด้วย ที่แบบช่วยได้แล้วก็ยาโอเคด้วยที่ได้รับ
อืมแล้วก่อนหน้านี้ที่พี่ที่ที่พี่ซันจะอ่าติดโควิดเนี่ยเอ่ออยากทราบว่าพี่ซันมี ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตยังไงบ้างคะแบบว่าเข้าวัดทำบุญหรือว่าแบบไปที่ที่คนเยอะๆเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใจถึงมากไม่กลัวอะไรเลย คือเป็นคนที่วัยรุ่นปกติทั่วไปที่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
<laughs> อืม
ด้วยความที่เราคิดว่าเออเราเราไม่เราไม่โดนหรอกเราไม่รอดเราเอ้ยเราไม่โดนหรอกดวงเราแข็ง
อืม
ร่างกายเราแข็งแรงนะแต่จริงๆแล้วมันมันคือดวงคนมันมันไม่รู้จริงๆอย่างเนี้ยรอดจากที่คนไปโดนคลัสเตอร์ที่ทองหล่อ
อืม
เพราะว่าเราไปภูเก็ตพอดี เรากลับจากภูเก็ตเราได้ยินว่ามีคนติดเราก็เลยแยกกักตัวมาพอดีแต่หลังจากนั้นกาดเราดันไปเจอรุ่นน้องคนที่มีพาหะเอามาให้
อืม อืม
โดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนวันเดียวแค่ครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนชีวิตยี่สิบวัน
อืม
ที่เราติดเข้ามาครับ มันแค่เสี้ยววินาทีจริงๆมันมันคือกาดที่เราปล่อยวางปล่อยลงมาแล้วก็ใช้ชีวิตตามสบายเกินไป
อืมก็คือประมาณว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยจริงๆมันก็มีผลกับการที่เอ่อเราโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถูก ต้องยิ่งเราอยู่ ในสถานะที่เสี่ยงเท่าไหร่โอกาสที่เราจะไปมีความเสี่ยงที่จะติดโควิดสูงมันมากเท่านั้น
อืม
มันคือการที่เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเส้นคู่ขนานกันเลยถ้าเราไม่เสี่ยงมันก็จะไม่มีโอกาสติดแต่ถ้าเราเสี่ยง นั่นคือสิ่งที่เราประมาทไม่ได้เด็ดขาด
อืม แล้วถ้าเกิดว่าเออคือพี่ซันเนี่ย มีอาการไหมคะถึงแบบไปตรวจหรือว่าแค่เห็นผลจากรุ่นน้องคนนั้นก็เลยไปตรวจ
ตอนแรก เรา เราเราไปเราเราไปตรวจเพราะน้องโทรมาบอกว่ามันติดนะ
อ๋อ
มันบอกว่ามันมันติดโควิดแล้ว
ตอนนั้นยังไม่มีไม่มีอาการใช่ไหมคะ ตอน
ตอนนั้นพี่ซันก็ยังชิวๆอยู่ยังแบบสบายเพิ่งเพราะไปตรวจรอบแรกเมื่อวันที่ห้าผลออกไม่มี อ่ะแล้วก็ไปเจอวันที่สี่อ่ะก็เลยโอเครอพอไปตรวจอีกทีเรารู้พอเราได้ยินว่ามันเป็นเรารู้สึกมันเหมือนแพนิคมันเหมือนทุกอย่างอาการมันมาเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราต้องไปตรวจแล้ว
อ๋อ ตอนนั้นไม่เยอะ อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจไปตรวจวันที่สิบ
อืม
แล้วก็
รู้ข่าววัน
ไปแอดอ่าแล้วก็ แล้วก็รู้ข่าววันที่สิบสองว่าตัวเองเป็นหมอโทรมาหมอก็บอกไม่มีห้องนะ อะไรเงี้ยเราก็แบบทำไงไม่ได้เราก็ตัดสินใจไม่ถูกทำอะไรไม่เป็นครับขับรถไปหาหมอขับรถเข้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็แบบผมไม่ไหวแล้วผมแย่มากอาการอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำ
อืม อืม
ครับ
แล้ว
ก็ได้ความโชคดีด้วยมันคือความโชคดีด้วย ที่ช่วยทำ
แล้วหลังจากหลังจากพี่ซันเข้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเอ่อแบบเขามีแบบเขามีเหมือนแบบ process ในการรักษายังไงบ้างคะแบบว่าเหมือนแบบวันแรกต้องทำอย่างนี้วันที่สองทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้บ้างไหม
จริงๆวันแรกวันสองไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่เขาให้ยาแก้ไข้มา
อืม
ตอนแรกยังอยู่ hospitel ยังเป็นแบบ hospitel อยู่เลยเรายังไม่รู้ตัวว่าเราเป็นอะไรไหมเรายังไม่รู้ว่าแต่เรารู้ว่าเราปวดหัวแล้วก็มีไข้สูงมากแล้วไข้ไม่ลงเลย เราก็รู้สึกไม่ไหวเราก็เลยโทรบอกหมอว่าไม่ไหวนะครับขอยังไงช่วยเอ็กซเรย์ปอดผมหน่อย เพราะผมรู้ว่าผมแย่ เขาก็เลย มาเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ปั๊บปรากฏตรวจว่าเรามีอักเสบมีฝ้าเขาก็เลยแยกออกมาให้เราเข้ามาอยู่ที่ตัวส่วนโรงพยาบาล
อ๋อ
ก็เลยได้ออกมาแล้วก็จ่ายยาเริ่มจ่ายยาต้านเริ่มจ่ายยาสเตียรอยด์เริ่มให้เรา บริหารปอดอ่าแล้วก็มีการดูแลที่ดีมีตรวจออกซิเจนทุกๆวันมีการตรวจเอ็กซเรย์ครับ
อืม แล้วแบบอยากรู้ว่าบุคลากรทางแบบการแพทย์พวกหมอพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะคือหนูอยากรู้ว่าเขาแบบใส่ชุด พี พี อี เหมือนแบบ
ใส่ชุดตลอด
เขาบอกเราอ๋อ
ใส่ชุดตลอดทุกวัน แล้วก็ให้เราใส่หน้ากากถ้าเจอเจอเขา วันหนึ่งเขาจะเข้ามาหาเราประมาณสองรอบต่อวันนะครับ
อืม
วัดออกซิเจนวัดเอ็กซเรย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แต่เหมือนแบบการดูแลก็เหมือนดูแลคนไข้ทั่วไปใช่ไหมคะ มีการห้ามห้ามรับประทานเครื่องดื่มหรือว่าเอ่ออาหารอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีแต่เขาก็เขาก็จะไม่ให้เขา สั่งอย่าให้คนอื่นสั่งอาหารมานะ
อืม
ให้ควบคุมอาหารจากทางโรงพยาบาลอย่างเดียว
อืม ก็คือเหมือนเหมือนเป็นหวัดปกติเลยเหมือนดูแลคนเป็นหวัดปกติเลย แล้วเอ่อพี่ซันมีอาการแบบเริ่มกังวลเมื่อไหร่ไหมคะตอนที่แบบพักอยู่ที่รักษาตัว หรือว่ากังวลตั้งแต่
วันที่ hospitel วันที่สามครับ วันที่ hospitel วันที่สามคือไข้มันไม่ลด
อ๋อ
มันเป็นวันที่กังวลมากแล้วเรารู้สึกร่างกายเราไม่ดีอ่ะเราก็เลยบอกเขาแล้วเขาก็เหมือนได้เอ็กซเรย์ปอดพอเรารู้ว่าเราเอ็กซเรย์ปอดไม่ดี นะวันนั้นเป็นวันที่แบบนอยมากแล้วก็ท้อมาก
อืม
ไม่รู้ว่าปอดเราจะเป็นยังไงเราจะหายไหมเหมือนเดิมไหมปอดเราโดนกินไปกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วเราจะอักเสบขนาดไหน แล้วก็โอเค ก็กินยาอยู่ประมาณวันสองวันออกซิเจนตกลงไปอีกเหลือเก้าสิบสอง
อืม
เราก็รู้สึกโอ้โหแย่มาก หมอก็บอกว่าหมอก็ช่วยพูดให้กำลังใจให้เราแข็งแรงให้เราสู้เรามีกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างด้วยครับที่คอยส่งมาเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราต้องรอดนะเราต้องผ่านไปให้ได้ ก็ประมาณนี้ครับกินยารักษามาเรื่อยๆจนเนี่ยออกมาสองวันวันนี้เป็นวันที่สองที่ออกมา
อืมแล้วมีมีเครื่องช่วยหายใจอะไรอย่างงี้ไหมคะตอนที่พักรักษาตัว
มีครับมีตอนที่ออกซิเจนออกซิเจนภาวะตกลงก็มีเครื่องเขาก็มาใส่เป็น เอ่อออกซิเจนเล็กๆครับไว้ไว้ใส่
อืม
ให้หายใจสบายๆให้ปรับออกซิเจนให้ได้
อ๋อก็คือเหมือนเหมือนเหมือนมันลำบาก
แล้วเราก็พยายาม recover
ลำบากลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนหายใจ
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
ใช่ครับจากคนปกติจะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบหก ของผมอยู่ของของพี่ซันลงไปเหลือเก้าสิบสอง
อืม
แล้วก็เนี่ยพอสองวันสุดท้ายเราก็พยายามสู้หายใจแรงๆสู้พยายามอะไรเงี้ยก็กลับมาเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าแล้วหนึ่งร้อยเราก็เลยแบบโอเคเราก็หมอก็บอกว่าโอเคคุณออกได้แล้วนะนั่นแหละครับวินาทีนั้นเลย เปลี่ยนชีวิต
อืมแล้วแบบระหว่างพักรักษาตัวพี่ซันมีความคิดแบบนิดนึงไหมว่าแบบว่ากลัวว่าแบบเราจะไม่รอดจากวิกฤตนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฮิต ตอนที่ออกซิเจนตกลงไปเก้าสิบสองเนี่ยมัน มันแย่มากเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ชีวิตเราจะทำยังไงเราจะรอดไหมเราจะ สวดมนต์ท่าไหนเราจะอะไรต่อยังไงแบบโหทุกอย่างมันมีคำถามขึ้นมาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแต่เราก็คิดว่าใจเราอย่างเดียวที่ต้องสู้ถ้าใจเราไม่สู้ร่างกายเราไม่สู้แน่
อืม
เราก็ใช้ใจสู้ขอให้ผ่านมันไปสวดมนต์พยายามมองสิ่งดีๆคนแล้วข้างๆก็คอยให้กำลังใจเราเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าโอเคเราแข็งแรงขึ้นเข้มแข็งขึ้นก็ผ่านออกมาได้
ก็คือเหมือนแบบว่ากำลังใจแบบเป็นส่วนสำคัญในการที่แบบทำให้พี่ซันผ่าน
จริงๆครับ
อันนี้มาได้
จริงๆครับจากทั้งจากที่บ้านจากครอบครัวจากคุณหมอคุณพยาบาลจากคนรอบข้าง
อืม
ทุกคนเลยครับที่เขาให้มาเรื่อยๆ
อืมแล้วหลังจากพี่ซันรู้ว่าตัวเองติดอ่ะคือแบบว่ามี มีใครที่แบบว่าติดจากการถูกแพร่เชื้อจากพี่ซัน
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยไม่มีเลยสักคน
คือ ทุกคน เหมือนแบบเราเราไม่ได้อยู่กับใครอะไรอย่างนี้อืม
คุณคนครับ เราไม่ไปแพร่ต่อเพราะเรากักตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม แล้วหลังจากที่พี่ซันออกจากโรงพยาบาลมาวันนี้วันที่สองใช่ไหมคะ
ครับ
เราพี่ซันแบบมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างหรือว่ากลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ยังต้องกักตัวอยู่ครับยังต้องกักตัวอีกสิบสี่วันแล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองแต่ตอนนี้อาการก็คือจะนอนไม่ค่อยหลับ จะเหมือนยังปรับตัวไม่ได้สภาพยังแบบงงๆเบลอยาอะไรอย่างเงี้ยครับยังมีอยู่แต่ก็พยายามจะออกมาสูดอากาศเดินรอบออกกำลังกายให้มันแบบคุ้นชินบ้างให้มันปรับตัวค่อยไปเรื่อยๆ
ยังมียาที่ต้องรับประทานอยู่ไหมคะ
มีครับมีหมอจ่ายมาสเตียรอยด์ครับสองวัน
อืม ก็แต่ว่ารู้สึกว่าร่างกายแข็งแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะหลังจากออกมา หรือว่า
แข็งแรงแข็งแรงเลยแล้วแต่ก็คือยังมีเบอร์เบอร์ยานะยังมีอาการเบลอร์ยามึนๆเราใช้ชีวิตอยู่สิบ
อ่อนแอ
สิบกว่าวันที่ห้องเล็กๆห้องหนึ่งมันก็เลยอาจจะมีการเบลอเราเดินน้อยเราแทบไม่ได้เดินเลยไม่ได้ขับรถไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ย มันก็จะมีเบอร์เบอร์อยู่
แล้วเอ่ออย่างสุดท้ายก็คืออยากเอ่อถามพี่ซันว่าพี่ซันแบบ เหมือนแบบได้ชีวิตใหม่จากการที่ติดโควิดครั้งนี้และอยากให้พี่ซันเล่าแบบว่าคือแบบมันได้ชีวิตใหม่ยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
วินาทีที่เดินออกจากห้อง จากโรงพยาบาลเดินออกมาถึงประตู ที่ทางออก
อืม
มันเหมือนเราออกจากคุกอ่ะ มันเหมือนอย่างนั้นเลยมันเหมือนออกจากคุก
<laughs>
ซึ่งคุกบางคนยังรู้ว่าจะรอดนะแต่ตอนนั้นคุกของเราเราไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า
อืม
เราไม่รู้จะเดินออกจากคุกได้หรือเปล่า มันเหมือนหลุดพ้นของความที่อิสระคำว่าอิสรภาพในชีวิต เป็นยังไงคือมันเป็นสิ่งที่แบบสำคัญที่สุดในชีวิตจริงๆเราไม่รู้เลยว่าเราจะรอดไหมเราไม่รู้ เราจะเจออะไรต่ออะไรเงี้ยแต่วันที่เดินออกมาหลุดจากอุโมงค์ตรงนั้นออกมามันคือ แสงสว่างทุกอย่างมันคือแบบ ชีวิตเรากลับมาแล้วอะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ จะเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตที่บทเรียนครั้งนี้ราคาแพงมากแล้วจะไม่เจออีกแล้วแล้วจะไม่เอาอีกแล้ว
<laughs> แล้วแบบอย่างสุดท้ายคืออยากให้พี่ซันฝากเอ่ออะไรเล็กน้อยถึงแบบคนที่ฟังอยู่ว่าแบบว่าควรแบบดูแลตัวเองยังไงหรือว่ามีแบบคติเตือนใจ แบบจากเอ่อเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
สองเรื่องครับ หนึ่งเลยคุณต้องใช้ร่างกายให้ดีดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะเตือนที่จะคอย support ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรเราจะร่างกายแข็งแรงนั่นคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะเตือนตัวเองและเตือนคนอื่นสองก็คืออย่ากาดตกอย่าประมาทในชีวิตเราไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นอะไรเราไม่รู้เลยว่าเขาเจออะไรมาบ้าง นี่แค่หนึ่งแค่ครึ่งชั่วโมงที่กาดตก ใช้ชีวิตลำบากขนาดนี้เพราะฉะนั้นมันคือสิ่งหนึ่งที่ห้ามประมาทเด็ดขาดในชีวิตครับ สองเรื่องนี้ครับสุขภาพร่างกายกับการประมาทห้ามเด็ดขาดแค่นั้นเองครับ
อืม อืมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ซันมากๆนะคะที่
ยินดีครับ
ประสบการณ์แล้วก็เอ่อให้ข้อคิดต่างๆนานากับพวกเราทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ
ได้ครับขอบคุณนะครับเจอกันครับ